ข้าวนิ่มหอมมากๆ ต้องผสมข้าวขาวไหม จริงๆผสมดีนะครับ ผสมดีเพราะว่ามันจะได้ไม่เปลืองข้าวไรซ์เบอร์รี่ด้วย แต่ว่าเราสามารถลองได้ทั้งสองอย่างครับ คือ วันนี้เราอาจจะทานข้าวไรซ์เบอร์รี่ก็ได้ แล้ว วันต่อไปเราผสมเป็นข้าวหอมมะลิกับข้าวไรซ์เบอร์รี่ก็ได้ อร่อย อร่อยเลย แม่ลมทำให้กินอร่อยมาก แต่ทำไมวันนี้รู้สึกแบบ รู้สึกแบบเพลียมากเลย สวัสดีทุกคนนะครับ ลองแล้วจะเลิกกินข้าวนอกบ้านค่ะ เออ ดีนะครับ ดีนะ กินอะไรครับพี่พัก กิน ซุกี้ครับ หน้าฟอร์ดเหนื่อยไหมทุกคน ขอโทษด้วยนะครับ ถ้าวันไหนแบบ energy น้อยอะไรเงี้ย แบบอาจจะสอต้อง sorry ด้วยนะครับ เพราะว่าแบบผมตั้งแต่เช้าอะ เนี่ยผมอยากมาไลฟ์เฉยๆ นั่งรถพ่วงไปไกลเหรอ ก็ไกลอยู่นะครับ มันไม่ไกลมากแต่ว่า มันก็ไกลอยู่ด้วยความที่มันขับได้แค่แบบ เบาๆ ใช่ครับ ตอนเหมือนจะแบบเพราะตื่นเช้ามาก แล้วเมื่อวานนอนเร็วด้วย อืม ใช่ครับ เดี๋ยวพอกินคุกกี้เสร็จฟอร์ดก็จะไปแล้ว เพราะฟอร์ดหาออเดอร์ให้ที่บ้านได้แพ็คเฉยๆ สักนิดหนึ่งก็ยังดี ขับเป็นยังครับไม่ได้ขับครับนั่งไปกับเขา เป็นคำถามที่ยังคงวนอยู่ซ้ำๆงานที่หลังจะกด สั่งทีละโลอู้ได้เลยครับ แบบนี้ดีเลย <laughs> ได้สามออเดอร์แล้วครับไม่เป็นไรเอาวันละนิดวันละหน่อยพอได้แค่ไหนแค่นั้นครับไม่ซีเรียส ไม่ถามบ้าน ไลฟ์ไปเรื่อยๆพี่ อย่าไปท้อกับชีวิตมีขึ้นมีลง ไม่ได้วันนี้เราก็ได้วันหน้า เป็นการเป็นงานอีกละ ชีวิตเรามันมีขึ้นมีลงทุกคนรวยได้มันก็จนได้จนได้มันก็รวยได้เหมือนกัน ขมุดเศร้าซะละ น้ำตาต้องมาแล้ว นั่งไลฟ์ไปจะหลับไป น้องขยันอยู่แล้วเดี๋ยวก็รวยครับขอบคุณมากครับ ก็เห็นเธอมาส่องดูก็รู้ว่าเธอมีเฮ้ยมีคนกดออเดอร์หนึ่งแล้วขอบคุณครับ พี่ทีมเหรอ ครับผมขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ ปายกรขยันสุดๆปังแน่ครับขอบคุณครับพี่นัตตี้น่ารักมาก ขออีกหนึ่งบ้านครับ เดี๋ยวไลฟ์อีกหนึ่งบ้าน โอ้ยขอบคุณครับ ทุกคนเดี๋ยวผมลงไลฟ์ก่อนนะ ผมเอาเท่านี้แหละ มันแบบมันเพลียแล้วอ่ะ เดี๋ยวผมจะมาไลฟ์ใหม่นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยววันไหนที่แบบ พลังเยอะกว่านี้เดี๋ยวจะมาไลฟ์นะครับ วันนี้เดี๋ยวผมพอแค่นี้ดีกว่า ได้มาคุยกับแม่แม่พี่ๆทุกคนก็โอเคแล้วครับ ไปเดี๋ยวไปพักผ่อนแล้ว สวัสดีครับทุกคน ขอบคุณนะครับ บ๊ายบาย